มาแล้วอย่างอย่างอย่างซักเกอร์
ครับผม
ผมเห็นเลี้ยงหลายพันเลยกัน
อ่า
หมายถึงราคา
จะ <laughs> เอาอีกแล้วสองพันสี่พัน
ยังหลายสายพันธุ์หลายสายพันธุ์
หลายพันอ่าหลายชนิดแล้วกันว่าง่าย
เออหลายชนิดหลายชนิดจะได้ไม่ต้องมีคำว่าพันธุ์ขึ้นมาอีกเนาะ
เห็นบอกว่าเห็นบอกว่ากิน หลายอย่างเลยนี่
ใช่มันมีแบบทั้งกินพืชแล้วก็กินแบบกินเนื้อสัตว์
ๆอ่าใช่
แล้วก็แทะไม้อย่างเดียวยังมีเลย
อ่าใช่
แต่ว่าไม่ไม่กินขี้
ไม่กินที่ครับไม่มีชักเกอร์ตัวไหนกิน
ก็ไม่มีปลา
เรายังไม่อยากกินเลยว่ายังไง
ไม่มีปลาตัวไหนบนโลกกินขี้แหละ
อ่าเหมือนเราเรายังไม่อยากกินเลย
<laughs> ทำไมมันต้องกิน
ไม่แปลกใช่
ไหน
อ่าอย่างบูอายก่อนเลยก็จะเป็นตระกูลพานาคิวอะครับว่าง่ายๆเลยก็จะเป็นปลาที่แทะไม้เป็นหลักขอนไม้
กินอะไร
กินไม้อย่างเดียว
ใช่ครับกินไม้กิน
เราอยาก
กินผักกินพืช
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้อาหารใส่ไม้ไปก้อนเดียวอยู่ตัวโตเลย
ก็ได้ก็ได้
จริงๆได้เลย
จริงๆได้นะ
เราอยากจัดตู้เอาขอนไม้สวยงามลงไป
อ่า
เชี่ยกลับบ้านมา
ก็ ก็เลยจะหายไป
ขอนไม้หายไป
คือกินจริงๆนะเขากินจริงๆนะ
กินจริงๆครับก็
ใช่ไม่มุด
ลงลงเรื่อยเคลื่อนที่อะว่ายังไง ถือว่าถือว่าเป็นปวกปวกเลย
ปลวกปลวกน้
ปลวกน้
ที่สองถ้าจะแนะนำก็น่าจะเป็นพวก L สามสามสามอ่าเป็นลายขาวดำ
ำใช่
บางตัวดำเหลืองที่ที่เคยเห็นตามตามตา
ำอันนี้คืออันนี้อันนี้คือเพาะด้วย
อ่านี่ก็เพาะด้วยครับกำลังเพาะอยู่ก็ตัวนี้จะเป็น กินพืช
อืม
กินพืชกินเนื้อได้บ้าง
แต่ไม่กิน ไม่กินไม้
ไม่ค่อยแทะไม้ครับไม่ค่อย
กินพืชนี่ก็คือเอาเอาผักสด
ผักสดก็ได้แต่ควร
ที่เรากินผักสลัดผัก
ใช่ครับแต่ควรจะล้างให้สะอาดมากๆอาจจะติดยาเรื่องยาฆ่าแมลง
เพราะอะไรพี่ ติดยานี่ เยี่ยวม่วง
ไม่ใช่หมายถึงยาฆ่าแมลง
อ่ายาฆ่า
อ๋อ
ในผักในผัก
แมลงในในผัก
อ่าไหนไหนบอกว่ามีคำคมไหมเหรอ
ใช่ครับ เยี่ยวก็ม่วงจะม่วงได้ไง เกี่ยวปะเกี่ยวกับปลาวันนี้ไหม
สิบล้อเลยเนี่ย
ข้าวผมสิบล้อ
มามาต่อพี่
แต่จริงๆมันก็ง่ายแล้วเดี๋ยวนี้มันอาหารเม็ดอ่ะ
อาหารเม็ดใช่อาหารเม็ดน่าจะครอบคลุมกว่าผมว่า
ใช่เรา เราไม่ต้องไปซื้อเนื้อสัตว์หรือว่าไปซื้อผักมาให้ปลากินแล้ว
ใช่ เรื่องราคาแหละผมว่านะน่าจะคนเข้าถึงง่าย
ใช่
แล้วลวดลายที่สวยงาม
แต่มันก็จะมีหลุดไปอีกว่าแบบตัวนี้ขาวมากเป็นพิเศษ
ผมว่า อ่าใช่ก็ได้อีกเกรดหนึ่ง
ก็จะแพงมากไปอีก
เป็นเผือกนี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่แบบ
เผือกก็มี
เขาเขาเรียกว่า super white อย่างเงี้ยเออเผือกก็อีกแบบนึงก็อีกราคาอีก
อ่าสมมติว่า ก็อีกราคาอีกก็
ตัวเป็นสีเหลืองอีกก็อีกราคาอีก
อืม
เห็นเห็นมันอยู่เห็นอยู่ในเห็นอยู่ในกระบอกอย่างเงี้ย
มันเยอะมัน เยอะมาก
อ่าฮะ
ถ้ำเรียกถ้ำดีกว่า
หรอ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรทำไมต้อง ทำไมต้องอยู่ใน
อ่า
ถ้ำ
อยู่ในถ้ำจริงๆถ้าเราไม่เพาะพันธุ์
ก็ไม่ต้องมี
ถ้าเราไม่คิดจะเพาะเราไม่ต้องใส่ถ้ำก็ได้ครับ
ใช่
แต่จริงๆอ่ะชัตเตอร์ถ้าอยู่ในถ้ำบอกว่าเขาน่าจะไม่เครียด
อืม
นะน่าจะน่าจะลดปัญหาเรื่องเครียดได้
ก็เหมือนแบบ คนเรามีบ้านอ่ะ
อ่าใช่น่าจะอารมณ์นั้น
เหมือนกับคนไม่มีบ้านก็แบบนอนกลางถนนนี้
เร่ร่อน
feel นั้นเลย
อ่าคือคือคือ
เออ ยาก
อันนี้อันตัวเขาใหญ่สุดประมาณ
เคยเห็นประมาณสามนิ้วกว่านะน่าจะสามนิ้วกว่า
ไม่ไม่เกิน
สามนิ้วอ่อนนี่บอกเก้านิ้วไม่เหรอ
ปลาปลา คนละตัวคนละตัว
ปลา คืบนี้ ไม่เกินไม่เกิน
ไม่เกินนะไม่เคยเห็นว่ามันสามจุดห้าได้ที่เห็นใหญ่ๆใช่ครับ
นั่นก็พร้อมผสมพันธุ์แล้ว
มาถึงปลาปลานี้เนี่ยปลาปลาเรียนจบสูง
นะ
ปลาเรียนจบสูง
ปลาหมออีกแล้วครับท่าน
เราพูดถึงเรื่องปลาหมอ นะครับน่าจะเป็นตัวข้างหลังเนี่ย
แต่ดูแล้วมันไม่เหมือนปลาหมอแบบทั่วไปที่เขามากินเลยพี่
เป็นปลาหมอสายแท้แล้วกันที่เราอ่าที่
อืม
อธิบายง่ายๆก็เหมือนที่ไปสัมภาษณ์ ร้านชิคกี้เกฟี่มาอ่าเขาน่าจะอธิบายปลาหมอ
อ่าพี่โบ๊ท
จะว่าเป็นอเมริกากลางก็ได้ครับเป็นปลาหมอพวกเวียจา
เวียนจ้า
อ่าจะเป็น
เวียจา
อ่าเวียจา
เป็นเวียดนามเงี้ยเหรอ
เป็นเป็นตระกูลปลาหมอแล้วกันครับอ่าเข้าใจง่าย
มีเสือตอด้วย
อ่ามีเสือตอ
<laughs> สีขึ้นทุกตัวเลยพี่
ก็คือ
สีชัดเจนขนาดตู้ดำด้วย
อ่าใช่จริงๆอ่ะตู้เนี้ยปลาหลักคือเป็นเสือตอ นะครับ
เสือต่อเลย
อ่าเป็นเสือตอบ้านๆนี่แหละ
หมอหมอ
ปลาหมอนี่เป็นเมด
เป็นเมดเมดเต็มตู้เลยพี่
ใช่
เสือต่อมีกี่ตัว
เสือตอมีสี่ตัว
ตัวน่าจะ สี่ห้าตัว
สี่ห้าตัวเมดเป็นสิบ
เออเห็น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 แบบ มีคนถามมาหลายคนเลยนะว่าพี่แบบเลี้ยง เสือต่อตู้ดำ
แต่สีชัดสีแน่นทุกตัวเลยอ่ะ
อืม
ปกติเหมือนเขาแบบตู้ขาวตู้น้ำเงินกัน
เอาง่ายๆคือตอนแรกผมสั่งตู้มา สั่งตู้มาไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงเสือตอหรอกอ่าแต่เป็นคนที่ชอบแบบว่าเวลาถ่ายรูปปลามาแล้ว background ต้องดำ
อืม
คือเป็นเป็นคนชอบ
เข้าไปดูใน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 กลุ่มในนี่ได้ที่เขาถ่ายรูปสวยมาก
อ่ะ background ดำก็จะอาจจะเป็นทำให้มันเป็นมิติของภาพ
ใช่ผมเห็นปลาชัดเจน
อ่า ปลาจะชัดมาก
อืม
นะครับก็เคยก็สั่งทั้งพื้นดำหลังดำมาตัวดำ
คืออันนี้อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของเขาเลย
อ่าเป็นความชอบส่วนตัวแต่นี่เห็นปลาหมอผมว่าน่าจะมีอิทธิพลกับเสือตอพอสมควรแหละครับว่าน่าจะเรื่อง ความหวงถิ่นที่พอๆกันสีเสือตอให้ขึ้นได้ประมาณหนึ่งถึงแม้จะอยู่ในตู้ดำก็ตาม นะครับน่าจะประมาณนั้น
เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมก็มีส่วน
อ่าใช่
ใช่
หลักๆเลย
เหมือนกับหมอดุปลาหมอมันดุเสร็จนะเสือก็ต้องสีมาข่มคืน
เสือก็ต้องสี ใช่
นี้
อ่าอารมณ์นั้นอารมณ์ ประมาณนี้
ต่อไปมาดูนี่พี่ปลาปอด
อ่าครับผม
เห็นมีสองตัวตัวนี่ <laughs> เกินฟุต <laughs> อย่างใหญ่
น่าจะอย่างละยี่สิบกว่านิ้วปลาปอด
เออ
ปลาปอด
อ่า ใช่ครับ
ทำไมเรียกปลาปอดนะพี่
ก็ใช้ปอดในการหายใจหรือว่ายังไง
มันแบบไม่ต้องมีออกใช่ไหมพี่ก็หายใจได้
ใช่ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นในสารคดีที่ใบมดอยู่ในโคลนในเลนเวลานอนอ่าใช่
แอฟริกา
ที่แบบมันถึงฤดูของมันมันต้องขึ้นมา
ที่แบบคนป่าเขาไปขุดเอามากินอ่ะ
อ่า
อยู่อยู่ใต้ดินแข็งๆเลยอ่ะ
มันอยู่ในดินได้นานเลยนะ
ได้นานทำได้นานมากๆแบบสภาวะจำศีลน่าจะประมาณนั้นเลย
อยู่หลายเดือนเลยนะ เป็นหมีไง
อ่าจะหมีจะกบก็น่าจะอารมณ์นั้น
อันนี้มีอะไรบ้างนะพี่เหมือนสองตัวนี้ไม่เหมือนกัน
อ่าปลาปอด ตัวข้างบนนะครับจะเป็นเอ่อเอทิโอปิคัสก็จะเป็นถ้าขึ้นชื่อเรื่องความใหญ่ที่สุดของปลาปอดก็น่าจะเป็นตัวนี้ ส่วนตัวล่างจะเป็น N-Neck สิบ
อืม
นะครับเป็น ปลาปอดอีกชนิดนึงแต่ในในบ้านเรารู้สึกจะหายไปนานมากๆแล้วไม่ค่อยมีคนนำเข้าเพราะปกติปลาปอดจะเข้ามาในไซส์เล็กๆที่
ใช
เราเคยซื้อกั่นปกติ ไซส์ประมาณ
เล็ก
ห้านิ้วหกนิ้วแต่
ผมเห็นปลาปลาจระเข้
ๆอืม
เอ๊ะส่วนมากอ่ะเขาจะเป็น
alligator
alligator แต่ของพี่
เป็นฟลอริดาครับ
ต่างกันยังไงพี่ฟลอริดากับ alligator
ถ้าเอาดูง่ายๆพื้นๆเลยก็น่าจะทรงปากเอ่อ alligator จะปากค่อนข้างจะหนา กว้างกว่าหนากว่า ส่วนฟลอริดานี่จะออกเรียวยาว นะครับ
หายากกว่าวะพี่
ไม่ครับ ความหายากใช่อยู่ที่ความชอบมากกว่า
อยู่อยู่ที่ความชอบ
แต่ตัวนี้ก็มีรุ่นพี่ ใจดีเขายกมาให้เลี้ยง
อืม
อืม
เป็นไงพี่หลังจากได้มา
ก็
กินเพื่อนไหม
ก็กินปลากระโฮไปตัว
เลี้ยงพวกนี้ต้องมีความเสี่ยงต้องมีความเสี่ยง
ใช่เราก็ต้องหาปลาที่มันตัวเท่าๆกันนะ
แต่ตัวนี้กินอาหารเม็ดได้
อ๋อ
อ่าเคยกินฝึกแล้วฝึกแล้ว
ฝึกแล้วฝึกแล้ว
ใช่มันหลอกให้ตายใจมันก็กินเพื่อน
อย่าปล่อยให้หิว
อย่าไปให้หิว
มาถึงมาถึงปลาอีกตัวหนึ่ง
อือฮึ
ปลานักบิดมอไซค์เลย
ปลาอะไรวะ
ปลา biker
ไบ biker biker
biker
อ่า biker
ก็ยังเป็นนักบิดอยู่ดี
biker แต่คนไทย ที่นิยมเรียกก็น่าจะเป็นบีเซีย
ใช่
บีเซีย
นะครับ
บิเซียกับ biker เรียกได้เรียกสองอย่าง
อ่าบีเซีย เรียกได้ทั้งสองอย่าง หลักๆที่จะเป็นตัวใหญ่เลยก็น่าจะเป็น biker tiger
อืม
ลักษณะคล้ายๆไดโนเสาร์
อืม
มีให้สะสมหลายชนิดเหมือนกันนะครับ
มาถึงปลาสุดท้าย ปลาที่เราเคยผมกับนัท พาไปดูมาแล้วทีหนึ่งเป็นปลาที่หายากที่สุดในโลก
หายากจริง
ปลายังไงหายังไงก็หาไม่เจอ
เพราะว่ามันคือปลา
ปลาซ่อน
ปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลาช่อนที่ผมเลี้ยงไว้
มีอะไรบ้างครับ
มีแค่สามตัวนะครับที่บ้านก็จะเป็นปลาช่อนงูเห่า
ช่อนงูเห่า
นะครับเป็นปลาช่อนนาเผือกตาแดง
อันนี้คือช่อนช่อนไทยช่อนบ้านเรา
ช่อนไทยครับช่อนบ้านเราอ่าก็จะมีช่อนนอกก็น่าจะเป็นข้าหลวงบอร์เนียว นะครับจากประเทศอินโดนีเซีย
ทำไมถึงเป็นช่อนข้าหลวงอะพี่ในเมื่อมันมาจากป่านอก
ก็อย่างเงี้ยนะครับเห็นปะมันมีลายหลังมันเป็นลาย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 มันก็เหมือนกับโดนเคี่ยนหลังอ่ะมันเป็นข้าหลวงอ่ะโดน
อันนี้อันนี้คือความรู้จริง
นี่ความรู้นานๆทีมา
ๆอ๋อนะครับ
นานๆทีมานานๆมีสาระ
เขาบอกว่าเป็นปลาที่มีลายเหมือนโดนเคี่ยนเขาเลยเรียกว่าปลาช่อนข้าหลวงถูกผิดยังไง
เออ ครับเมนด่าให้ด้วย
คอมเมนต์มาได้นะครับ
มาดิสัต
มาดิสัต